สวัสดีครับ พบกับผมธันวาศรีสุภาพจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปติดตามกิจกรรมของกลุ่มผ้าปักควนชลิก จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งคนในชุมชนร่วมการสร้างสรรค์เรื่องราวประวัติของเจดีย์ควนชลิก ผ่านการวาดและปักลงบนผืนผ้าอย่างสวยงาม เพื่อเตรียมผ้าขึ้นห่มเจดีย์ในวันมาฆบูชานี้ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้ชาวบ้านในตำบลควนชลิก อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันนั่งล้อมวงถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเจดีย์ควนชลิก ที่เป็นสิ่งที่พวกเขาเคารพบูชามามากกว่า100 ปี ลงบนผืนผ้า โดยผ่านการวาดและปักเป็นเรื่องราวในอดีต เพื่อที่จะนำไปห่มเจดีย์ในวันมาฆบูชาที่กำลังจะมาถึง
ภูมิใจอยากที่ทำเพราะว่าถือว่าในการทำปักผ้าเนี่ยค่ะเป็นการ ได้โพนได้รับโพนพอเจดีย์เนี่ยมันมีประวัติว่า เป็นเงินทองเลือกกินเลือกจ่ายถ้าว่าใครได้รวมปักผ้าก็ถือว่าเราได้ทำบุญเพื่อที่จะให้อานิสงส์มายังตัวเอง
คนส่วนใหญ่ในชาวบ้านควนชลิกเองนี่ ถ้าไม่เป็นผู้สูงอายุนี่จะไม่รู้ว่าความเป็นมาของเจดีย์อย่างไร ทางกลุ่มผ้าปักควนชลิกก็เลยอาสาจะเป็นสื่อเล่าเรื่องราวของประวัติเจดีย์ควนชลิกผ่านการปักผ้าโดยให้สมาชิกหรือคนที่มีความสนใจความสามารถความตั้งใจที่จะมาร่วมปักผ้าเล่าเรื่องก็มาร่วมกันก็ใช้เวลาสักประมาณ 10 ถึง 15 วันในการปักผ้าให้เป็นเรื่องราวแล้วก็ จะร่วมขบวนแห่ในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อให้ประเพณีหรือว่ากิจกรรมแห่ผ้านี้มัน มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเด็กและเยาวชนในชุมชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปักผ้าสานสัมพันธ์
รู้สึกดีใจค่ะ คือวัยรุ่นยุคใหม่ก็ไม่ค่อย เข้าใจการปักผ้าเลยได้รู้จักธรรมเนียม อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ค่ะ ก็มีอาจารย์ในโรงเรียนค่ะที่ช่วยสอนแล้วก็ อาจารย์ศิษย์เก่าแล้วก็คนในชุมชนค่ะ
ตอนแรกก็สอนให้เด็กปักแบบลูกโซ่ธรรมดาค่ะแล้วก็ค่อยๆให้เป็นแบบลวดลายค่ะ
แล้วน้องๆมาเรียนกันเยอะไหมคะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะคะชั้นหนึ่งก็10 กว่าคนค่ะ มีนักเรียนชั้นป.5 แล้วก็ม.2 ค่ะ อาทิตย์ละ2 วันค่ะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะ เรื่องงานบ้านงานเรือนค่ะ จะเน้นไปด้านเทคโนโลยีมากกว่าค่ะ เลยทาง กลุ่มเย็บปักเลยส่งเสริมให้มีการสอนเด็กเพื่อจะฟื้นฟูงานเย็บปักขึ้นค่ะ
และนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนความเข้มแข็งของคนในชุมชน ที่ยังคงอนุรักษ์ปลูกฝังให้แก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นหลัง หันมารักบ้านเกิดสืบสานประเพณีห่มเจดีย์วัดควนชลิก และใช้การปักผ้าบอกเล่าเรื่องราวถึงความเป็นมาร่วมกัน นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
และนี่คือเรื่องราวที่เพื่อนๆมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชสื่อสารกับเราครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีครับ